เอาละสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทางบ้านนะครับทุกคนครับโอ้ย โอ้คนดูไม่เห็นด้วยดีวะ <laughs> โอ้ย เมื่อกี้หลบรถนะครับผม โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยววิดีโอนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมเอารถไปลงคลองแล้วกันนะท่านผู้ชมครับนี่มากดตัวพีขึ้นมาครับผมไป ไม่ต้องเลือกหรอกอ่ะมา เดี๋ยวแคทนี่มันจะเป็น อันนี้เป็นแถบแดงอะถูกแล้วนะครับแล้วก็ข้างล่างนี้เอาเป็นสีแบบ สีแบบ สีดำเลยเหรอวะว้าวโอ้ว้าวกล้องมันเอียงนี่นะ โอ้ว้าวเหลืองอ๋อยเลย เราสามารถเลือกสีรถได้ด้วยนะครับ น่าเป็นฮิตาชิก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ ข้างหลังก็สีอันนี้คืออะไรคืออะไรวะสีอะไรวะ สีของอะไรอ่ะ โอ้สีแถบ สีแถบนะผมสีแถบแสบอาจ้าอาจ้า โอเคสีนี้ไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนครับนี่วันนี้ เราต้องเดี๋ยวผมไปพาไปลอกคลองกับอ่าโควัสื่อตรงนั้นอ่ะเออเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวซูมให้ดูอ่ะเห็นปะ เห็นหรือเปล่าโอ้โหกล้องบ้าเลยชัดที่ไหน เห็น เห็นยันคำอ่ะท่านผู้ชม โอ้ยดูละไฮโดรลิกอุ้ยไฮโดรลิกหลุดแล้วเว้ย เดี๋ยวพาไป โอ้โหซูมอย่างไกล <laughs> นี่กล้องอะไรครับเนี่ยซูมโคตรไกลเลยท่านผู้ชม อ่า อ่าบังคับถูกบังคับไม่ถูกด้วยว่ะ เดี๋ยวผมจะพาลงไปท่านผู้ชม เฮ้ยสายมันแตกหรือเปล่าเนี่ยสายรั่วหรือเปล่าเนี่ยซีลรั่วหรือเปล่าเนี่ย แม่งบังคับเองเนี่ย โอ้โห สายแตก ผมจะออกได้ไหมแค่นั้นแหละประเด็นน่ะท่านผู้ชม ออกทางนี้เลยเลยแล้วกันเนาะ โอ้ ถอยพี่ถอยถอยถอย กูจะถอย โอ้ยถอยก็ได้เดินหน้าก็ไม่ได้ ผมพี่จะเอายังไงดีกับชีวิตเนี่ยลูกพี่ ฮะ เออก็ถอยให้น้อย เดี๋ยว reset ก่อนไม่รู้ reset ได้เปล่านะ พี่ยม reset ก่อนปั๊บอ่ารีได้รีได้ โอเค ผมจะออกทางนี้เนี่ยออกทางนั้นไม่น่าได้ว่ะ เราเป็นเรือสักอย่างครับผมผมเป็นรถไม่ใช่เรือ เรียกผมว่ารถเออเรียกผมว่าเรือไม่ใช่รถ โอ้อย่างกับรถถังอ่ะดูดิดูดิ อย่างกับรถถังอ่ะ โอ้ผมเกลียดไอ้นี่มากเลยอ่ะแต่แมปมันสวยนะแต่ผมไม่ชอบ เอ่อร้านค้าเขาอ่ะ มันอยู่ไม่ อยู่แคบเกินไป โอ้โหนั่งบังหมด อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอ่าขยับกล้องให้ก่อน คือ ดึงดึงอ่าดึงออกมันจะเข้าครับดึงเข้ามันจะออกครับ เราก็พยายามจะหลงแล้วกันเนาะ โอ้โห โอ้แล้วผมจะไปได้ไหมเนี่ย อะไรของพี่วะเนี่ยผมจะออกไปเนี่ย ผมอยากพังรั้วมากเลยท่านผู้ชม ผมอยากพังรั้วมากเลยเนี่ย คือเราไม่สามารถที่จะเกาะดึงได้นะครับ เออออกไปดิออกไปดิ ไปน้อย เออเออโอ้ย แม่แฮนแฮนลิฟช่วยชีวิตไว้นะครับผม เอาแล้วที่นี่ทำไมไม่เดินอ่ะ เอา มันมึนอะไรของมันเนี่ย เดินดิ เดินโอ้โหเอาทำไมมันไม่เดินอ่ะทุกผู้ชม เออคนกดเดินอยู่เนี่ยเออไป นี่ไปแล้วครับไปแล้วครับหกนาทีแล้วยังยังไม่ได้ลงน้ำเลยครับผม ไปไปเดินไป หาที่ลงน้ำก่อน ไม่รู้จะลงได้ทางไหนนะครับ ชืบ ดูมันเดินดิตัวเดินอันเล็กๆเองอะทำไมมันแรงจังอะ เอาละครับเอาละครับเอาละครับผมลงน้ำแล้วครับโอ้โหติดอะไรอีกวะเนี่ย ติดอะไรอีกเนี่ย โอ้ติดอะไรอีกเนี่ยอย่าติดดิ เฮ้ยมันติดอะไรอ่ะท่านผู้ชม ติดอย่าติดอย่าติดเออนั่นแหละนั่นแหละ ลงเออนั่นแหละมาแล้วครับโอ้โหมาแล้วมาแล้วโอ้โห ลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วลงแล้วยูฮูยูฮู เอาละครับผมลงแล้วครับผมนี่ครับโอ้โห ลงแล้วท่านผู้ชมครับนี่เป็นไง ลอกของของจริงครับวันนี้โอ้โห เออ นี่ครับผม ลอกของแบบ ลอกของแบบของจริงเลยใจสัตว์เลยวันนี้นะครับผม นี่วันนี้ลงแบบลงป่าเลยครับเข้าป่าลงป่าเลย ลงแบบจริงๆอ่ะ โอ้โห ลงแบบจริงๆเลยวันนี้ นี่มันต้องขนมคนนี้ใช่ไหม ลงแบบจริงๆเลยครับวันนี้ครับทุกคนครับโอ้โหดูดิ สุดจัดสุดจัดประหลัดบอกจริงอ่ะโอ้โห ขนาดประหลัดลาออกยังโทรมาบอกว่าโอ้ยทำไมมันสุดจัดแท้ อ่ะโอเคปะ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองตักดินให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมนะ คือมันอาจจะงงๆนิดนึงนะเพราะว่า เออผมเนี่ยอาจจะงงๆนะครับ เอาเดินดิ เพราะว่ามันดึงอาร์มออกเป็นเข้าดึงเข้าเป็นออกนะครับ ทำไมมันเดินช้าจังวะ ถามว่าเปลี่ยนได้ไหมก็เปลี่ยนได้แหละ แต่ขี้เกียจไปเปลี่ยน เออก็เดินดีๆนะดิ กด Y ครับผม กด U โอ้ชิแป๊บเดียวเต็มเลยว่ะ ทำไมบุ้งกี่มันช้าจังวะ กด Z เอาเปลี่ยนเป็นดินนะครับทุกคนครับ เปลี่ยนเป็นดิน อ่ะ เอ้ย อะไรของมันวะเนี่ย ยู อ้าวยังไม่ได้ซื้อที่เหรอ เราอยู่ตรงไหนตอนนี้ อ๋อ นี่ไง เอาแล้วมันซื้อ อ๋อ นี่ไง เอาละฮ่า ขุดดินแบบจริงจังครับผม ขุดคลองแบบจริงจัง เฮ้ย ช้ามากเลยบุ้งกีอ่ะ เฮ้ย บุ้งกีทำไมมันช้าจังวะท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาเปลี่ยนบุ้งกีไปก่อน บุ้งกี ร้อยยี่สิบห้าป่ะ ลองดูลองดู อึ๊บ ดึงออกเป็นเข้าดึงเข้าเป็นออกนะครับ อุ้ยเร็วมากเลยอะ โอ้ยโยกเยกมากเลยอะทุกคน โยกเยกจาดโยกเยกจาด ดูอ่ะ ดูซีนว่ะ ดูบุ้งกีว่ะ เนี่ยรถรถลอยจริงนะทุกคน โอ้โยกเยกโยกเยก ทำไมมันเทไม่หมดวะ ยู เล่นน้ำครับเล่นน้ำ โอ้ดึงอาร์มเข้าเป็นออกดึงออกเป็นเข้าครับผมผมขับได้ไงวะเนี่ย แต่ก็ยังมีหลงหลงอยู่นะครับ ก็ยังมีหลงหลงอยู่นิดนึง ลอกคลองแบบไม่ต้อง ลงไอ้แบบไม่ต้องอยู่บนน้ำ โอ้โห สุดจัด ลอกคลองอยู่ในน้ำเลย มุมมองภายในก็จะประมาณนี้ครับทุกคนไม่ประมาณนี้หรอกเป็นแบบนี้เลยแหละเออ มุมมองภายในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะอุ้ยโอ้โห เนี่ยเห็นไหมหลงหลงมีหลงอยู่นะครับ อุ้ยเป็นเร็วจังวะ ลอกคลองเขาไม่เร็วขนาดนี้นะ หนึ่งร้อย โอ้ยเสียงมันบูดมากเลยอะเสียงอะ เฮ้ยโอ้หลง ชวบเด้มันต้องเป็นคนนี้ ทำไมผมกดเดินมันไม่เดินวะ เอ้า ผมกดเดินทำไมมันไม่เดินน่ะ เอ้า เออมึนเว้ย อู้ดูดูรอยเราขุดว่ะ เล่นต้นไม้ก่อนไหม ฝั่งนี้ลึกลึกลงเรื่อยๆนะครับทุกคนดูดูดูมันขุดดิ นี่นะเต็มแล้วยังไม่ทันทำอะไรเลย โอ้โห โคตรหนักอะแบบหักเข้าหักเข้ามานี่โคตรหนักเลยท่านผู้ชมต้องออกแรงมหาศาลเลยอะ หักออกเหมือนกันหนักจัดๆเลยคือมันหนัก บุ้งไอ้ control หนักมากๆครับ ออกแรงนิดนึงออกแรงนิดนึง โอเคท่านผู้ชมนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมผม มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันลอกคลองนะครับแบบ คลองจริงๆอ่ะเดี๋ยวถ้าชอบเป็นไงเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะเพราะว่ารู้สึกว่า <laughs> คนดูจะชอบรถคันนี้มากนะครับผมอ่า โอ้ยจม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  จมไม่ไม่ใช่ปัญหาเราสามารถลอยน้ำได้ครับผม จะลึกแค่ไหนไม่ใช่ปัญหา ดูดิ ข้างล่างเรานี่โคตรลึกเลยนะ น้ำขุ่นด้วย หาที่ขึ้นไปกินข้าวก่อนไหม โอเคผมเราก็จะขึ้นไปกินข้าวนะครับทุกคนครับ เออตูดจม อ๋อแล้วทำไมมัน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 มาเอียงอะไรอย่างนี้ไหม เออโอเคครับผมเดี๋ยววิดีโอหน้าเจอกันใหม่อีกทีนะแล้วกันนะมีคนคอมเมนต์มาว่า อาร์มตัวนี้ยาวกว่าบูมยาวอีก <laughs> เฮ้ยทำไมมันเอียงลงเงี้ยไปแล้วจ้า ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย แม่งเอ้ยสตาร์ทเครื่องมันลงเลยอะ อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยสตาร์ทเครื่องลงเลยอะโอ้โหแล้วตูดดูดิ โอ้ ตูดเอียงแล้ว เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ยู